สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ครูหนูเพียรสิมาเชิญชวนท่านผู้ชมปลูกบักฮุ่งนะคะ เดือนพฤศจิกายนนี่เป็นเดือนที่เหมาะแล้วที่เฮาจะปลูกต้นบักฮุ่งนะคะ เพราะว่าหมดฝนแล้ว แล้วก็เข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ ฤดูหนาวของทางภาคอีสานหรือของประเทศไทยนี่นะคะ ก็จะมีหมอกลง มีหมอกลง มันจะเป็นฤดูกาลที่ชาวบ้านเขาก็จะเริ่มเพาะปลูก ปลูกพืชปลูกผักนะคะ ปลูกในฤดูหนาวค่ะ เดือนพฤศจิกายนนี่เริ่มปลูกได้เลยค่ะท่านผู้ชม พฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภานะคะ เนี่ยเป็นช่วงเดือนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการปลูกบักฮุ่งนะคะ ที่ผ่านมาครูหนูเพียรก็ปลูกเดือนกุมภาพันธ์นะคะท่านผู้ชม นับไป 5 เดือนก็จะเริ่มเห็นดอกเห็นผลค่ะ เดือนที่ 8 หน่วยแรกๆเพิ่นก็จะเริ่มสุกละค่ะ นี่ค่ะ ต้นบักฮุ่งครูหนูเพียรได้มาสี่ต้นนะคะ ซื้อมาจากร้านที่เขาขายพันธุ์พืชนะคะ เวลาท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเบี้ยบักฮุ่งเนี่ยนะคะ อันดับแรกเฮาก็ต้องตัดสินใจก่อนว่าเฮาสิซื้อเบี้ยบักฮุ่งแบบเอามาปลูกแล้วเป็นบักฮุ่งส้มตำบ่ หรือว่าเฮาจะเลือกพันธุ์เป็นบักฮุ่งสำหรับกินสุก ที่นิยมปลูกก็คือบักฮุ่งพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ ที่ครูหนูเพียรเลือกมานี่นะคะ สี่ต้นนี่ค่ะ สี่ต้นนี่ค่ะ เป็นบักฮุ่งพันธุ์แขกดำนะคะ บักฮุ่งพันธุ์แขกดำเป็นบักฮุ่งส้มตำค่ะ ทีนี้เวลาเฮาเลือกซื้อเนาะ ถ้าชาวบ้านเอามาขาย เขาก็จะบอกว่าเขาเพาะเอง บักฮุ่งต้นนี้มันแซ่บก็เลยเพาะเองจั่งซี้นะคะ ครูหนูเพียรก็สิบ่เลือกซื้อนะคะ ถ้าเป็นแบบว่าเพาะเอง เพราะว่าเห็นว่ามันแซ่บก็เลยเพาะเองจั่งซี้นะ มันมีโอกาสกลายพันธุ์ค่ะท่านผู้ชม บักฮุ่งเป็นอิหยังที่แบบว่ากลายพันธุ์ได้ง่ายๆเลยนะคะ ปกติชาวสวนถ้าเขาเฮ็ดในเชิงธุรกิจนี่ เขาจะบ่เอาบักฮุ่งอื่นมาปนเลยค่ะท่านผู้ชม เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้เกิดการกลายพันธุ์ คือสวนใดปลูกฮอลแลนด์เขาก็จะปลูกฮอลแลนด์ สวนใดปลูกแขกดำเขาก็จะปลูกแขกดำน่ะนะ จะบ่เอาอย่างอื่นมาปน มันสิเฮ็ดให้กลายพันธุ์เนาะ แต่ว่าสวนข้างบ้านเฮา เฮาก็ใช้วิธีแบบว่าไปซื้ออยู่สวน เฮาก็บ่ต้องกล้า เฮาก็บ่ต้องย้านมันกลายพันธุ์ ถ้าชาวบ้านเพาะมาขายนะคะ ถ้าท่านผู้ชมบ่ได้ซีเรียสในเรื่องว่ามันสิกลายพันธุ์ก็ซื้อมาปลูกได้ แต่ถ้าอยากได้พันธุ์ที่มันตรงอีหลีนี่ค่ะ ต้องเลือกซื้อตามร้านที่เขาขายเป็นอาชีพอีหลี แบบว่าเขาจะเพาะแล้วก็รับประกันให้เฮาเลยนะว่าเป็นพันธุ์แขกดำอีหลี หรือว่าเป็นพันธุ์ฮอลแลนด์อีหลี แบบบางคนเขาก็ซื้อไปปลูกเนาะ ซื้อเป็นแบบว่าเอาไปปลูกเป็นร้อยต้น เป็นพันต้นจั่งซี้นะ เขาก็ต้องการความแน่นอนว่ามันเป็นพันธุ์นั้นอีหลี นี่ครูหนูเพียรก็เลยถามคนขายว่าเพาะเองบ่ เขาก็บอกว่าบ่เพาะเอง แล้วเขาซื้อมาเป็นล็อตๆนะคะ ล็อตละหลายๆร้อยต้นนะคะท่านผู้ชม ถ้าเป็นแบบนั้นนะก็คือเฮาเชื่อถือได้ว่ามันจะต้องเป็นบักฮุ่งพันธุ์ที่เขาบอกอีหลีนะคะ คือเขาบอกว่าแขกดำมันก็จะแขกดำ ซึ่งต่างจากที่ชาวบ้านเขาเพาะเองน่ะนะ คือชาวบ้านก็บ่ฮู้ละ มันแซ่บนะก็เพาะมาขายจั่งซี้นะ อันนี้คือวิธีการเลือกพันธุ์บักฮุ่งเนาะ แต่ว่าต้นใหญ่ที่ครูหนูเพียรนำเสนออยู่เรื่อยๆนั่น เพิ่นจะเป็นพันธุ์ดำเนินนะคะ ที่เป็นบักฮุ่งส้มตำ ส่วนบักฮุ่งที่กินสุกที่ครูหนูเพียรปลูกอยู่แล้วก็นำเสนอให้ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วนั่นก็คือบักฮุ่งฮอลแลนด์นะคะ ต่อไปบัดทีนี้เป็นหยังจั่งอยากให้ปลูกช่วงนี้นะคะ เพราะว่าปลูกช่วงนี้มันจะเป็นหน้าแล้งเนาะ เป็นหน้าหนาวนำ ต้นบักฮุ่งนี่สิใหญ่ไวนะคะ ปลูกเดือนพฤศจิกาค่ะท่านผู้ชม พฤศจิกานับไปเลย 5 เดือนจะเริ่มเห็นดอกเห็นผลนะคะ แปลว่าบักฮุ่งต้นนี้ถ้าเฮาเอาลงดิน ถ้าเฮาปลูกดีๆนะ ดูแลดีๆ เพิ่นก็จะออกดอกออกผลเดือนใดล่ะทีนี้ เดือนธันวา มกรา กุมภา มีนา เมษานะคะ ประมาณเมษาเนี่ยจะเห็นดอก พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา จะเริ่มหน่วยดกเลยค่ะท่านผู้ชม กะระวังดีๆว่าเพิ่นสิล้ม เวลาเจอพายุหรือว่าอาจจะถูกน้ำท่วม ถ้าปลูกในที่ต่ำนะคะ หวังว่าก็คงจะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมอยู่พอสมควรนะคะ ที่กำลังคิดอยากจะปลูกบักฮุ่งเนาะ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้าพอใจหรือว่าเห็นว่ามันมีประโยชน์ ก็แชร์ไปให้ผู้อื่นเบิ่งนำค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามครูหนูเพียรอยู่เป็นประจำนะคะ กดติดตามแล้ว แล้วก็เบิ่งคลิปครูหนูเพียรอยู่เป็นประจำนะคะ ขอบคุณหลายๆ ท่านที่ยังบ่กดติดตามก็กดติดตามไว้เลยนะคะ และท่านผู้ชมก็จะได้เทคนิคดีๆในการปลูกพืชปลูกผักมาฝากท่านผู้ชมอยู่เป็นประจำ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมกดกระดิ่ง เวลาครูหนูเพียรอัปโหลดคลิปลงไปเนี่ย ระบบเขาก็จะส่งสัญญาณติ้งไปหาท่านผู้ชมทันทีนะคะ ก็จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของครูหนูเพียร ถ้าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการปลูกบักฮุ่งนะคะ มีความคิดเห็นจั่งใด อยากเพิ่มเติมจั่งใด หรือว่าอยากมีคำถามจั่งใด ก็โพสต์ไว้ท้ายคลิปได้นะคะ ครูหนูเพียรสิเข้ามาตรวจเบิ่งทุกมื้อล่ะค่ะ เห็นท่านผู้ชมโพสต์แนวนั้นแนวนี้ลงไปก็ดีใจค่ะ ขอบคุณหลายๆที่ให้ความสนใจคลิปของครูหนูเพียร แล้วก็มีคำถาม บางคนก็ชมมา บางคนก็เพิ่มเติมความรู้ให้ค่ะ แบบนี้ล่ะค่ะ ที่ครูหนูเพียรอยากให้เกิดขึ้นนะคะ อยากให้ช่องครูหนูเพียรเป็นเวทีแห่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการอยู่อย่างพอเพียงนะคะ โดยเฉพาะการพึ่งตนเองในการปลูกในการสร้างอาหารให้แก่ตนเองและครอบครัวนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ